สวัสดีครับพก่กระเพจจูนมาอ้ํานะครับวันนี้มาส่งงานเว็บไรสิบนะครับ <Wow. S 1> สีแดงดำล้อทองนะครับคันนี้ท่อเดิมนะครับแต่รีแมปปลดรอบมาลองฟังเสียงกันอันนี้สเปคเครื่องเดิมๆเลยน,นะครับเราดูรอบคันดูเสียงปวดรอบกัน ครับอันนี้ท่อเดิมนะครับโอเคฝากกดไ like, ลค์กดแชร์กดซับสไคร์นนะครับครับผมแล้วก็